เจอแล้วเจอแล้ว
เราเจอ
ฉลามวาฬ
เย้ สวัสดีครับทุกคนครับ New Chaiyapol ครับผม
สวัสดีค่ะเมษาเอฟค่ะ
ทริปนี้เราเจอ
ฉลามวาฬ
เย้
แล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ทริปนี้นะครับเรามาดำน้ำกันอีกรอบนะครับที่อันดามันเหนือนะครับก็เป็นอีกหนึ่งเส้นทางครั้งที่แล้วไปอันดามันใต้มาแล้ว
ใช่ครับ ครั้งที่แล้วไปอันดามันใต้มาเมื่อปลายปีที่แล้วนะคะช่วงประมาณเดือนพฤศจิกา
ใช่ ครับ
ตอนนี้ก็มีนาเราก็มาดำน้ำอีกครั้ง
ครับ
แต่ว่าเป็นอันดามันเหนืออ่า
ก็คือจะเลาะขึ้นมาทางด้านเหนือของภูเก็ตนะครับขึ้นมาถึงพวกพังงาอะไรเงี้ยเลาะมาเรื่อยๆก็จะมาพวกเอ่อเกาะบอนเกาะตาชัยลิชิลิวนะครับ
เกาะลิชิลิว
ก็อยู่แถวๆศรีมิลันขึ้นมาเรื่อยๆ พร้อมนะครับ รายแรกครับ
ครับ ด้านแรกสิบสองนักษัตริย์เช็คได้
แล้วเมื่อสักครู่นี้ก็ลงไปที่เกาะบอนมาเป็น dive ที่สองนะครับแค่ dive ที่สองเราก็ว้าวแล้วเพราะว่าเจอสี่ตัวเต็มๆนะครับไม่ว่าจะเป็น ฉลามก่อน blue shark ก่อนนะครับแล้วก็มี manta ซึ่งผมไม่เห็นแต่เขาบอกว่าอยู่ข้างๆผมแต่ผมไม่เห็นเพราะมัวแต่สนใจฉลามอยู่นะครับแล้วก็มีโลนันฉลามกีตาร์นะครับอยู่ข้างล่างแล้วก็ปิดท้ายด้วยฉลามวาฬก่อนขึ้น รู้สึกดีใจมาก ฉลามวาฬตัวแรกในชีวิตรู้สึกไงบ้างคะ
ใช่ ก็ดีใจมาก ครั้งเนี้ยเรามาด้วยการที่ไม่มีความหวัง
เฉยๆมาดำน้ำสนุกเออ
มันจะไม่มีความผิดหวังเพราะเราไม่ได้หวังไว้ก่อน แต่ว่าถ้า
มาแบบเน้นสนุกอย่างเดียว
เราลงไปแล้วเราเจอ มันคือจะเกินความคาดหวัง
กำไร
เออ ตอนที่คอแทงอะก็ไม่ได้เห็นว่าเขาทำสัญลักษณ์อะไร ก็คือแค่ว่ายไปดู พอว่ายไปเห็นฉลามวาฬ อยู่ในใจแบบ จุดแล้วก็รีบว่ายตามตามไม่อยากว่ายว่ายไกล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 ไป
เจอแล้ว
เจอแล้วฉลามวาฬน้องโจด
พาน้องมาเจอแล้ว
เก่งมากพี่เป็นคนหาเจอน่ะ
ใช่
เก่งที่สุด
คือมันสุดยอดจริง
ใช่
มันเป็นหนึ่งในสัตว์ในตำนานแล้วกันของนักดำน้ำที่อยากจะเจอกั่นนะครับเพราะว่ามันเป็นสัตว์ที่มีขนาดใหญ่มาก
ใช ใช่ใช่ก็ ใช่ น่ารักน่ารัก
น่ารักด้วย เขาเป็นฉลามวาฬเป็นฉลามที่แบบไม่ดุ
น่ารัก น่ารัก แล้วเขาก็ว่ายเล่นว่ายโชว์เรานะ คือมีว่ายไป แล้วก็เนี่ยว่ายกลับว่ายไปอย่างนี้นะ แล้วก็ตอนสุดท้ายค่อยว่ายหนีไป
ใช่
จดจำไว้ในนี้แล้ว
ฟินมากจ้าทริปนี้ถือว่า
ฟินมาก
complete แล้ว แต่ว่าเดี๋ยวก็ยังมีจุดดำน้ำอีกหลายจุดนะที่สวยงามมาก
ใช่ใช่
ไม่ว่าจะเป็นพวกแบบ เอ่อเขาเรียกอะไรตาชัยที่เรากำลังจะไปก็มีสิทธิ์ลุ้นเจออีกนะครับ รวมถึงริชลิวพวกนี้ริชลิวนี่เป็นไฮไลท์ของอันดามันเหนือเลย
ใช่
พวกปะการังอะไรแค่นี้ก็สวยแล้ว
อืม
แล้วเขาบอกถ้าน้ำใสนี่คือเหมือนแบบในอควาเรียมเลยก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับ ว่าจะสนุกสนานขนาดไหนแต่ว่าตอนนี้เกินคุ้มแล้วจ้า
ครับ เกินคุ้มแล้ว ตอนนี้ก็เป็นเวลาตอนเย็นแล้วนะคะพระอาทิตย์กำลังจะตก มาชมบนดาดฟ้าของเรือ
ทำอะไรคะ
นอน
ทำไมมือทำงั้นคะ
ต้องนอนแบบเนี้ย
ทำไมอ่ะ
ต้องนอนแบบเนี้ย
ทำไมต้องนอนอย่างเงี้ย
มันไกลอ่ะ จับไม่ถึง
โห
จับมือไม่ถึง ต้องจับมือตัวเองแบบนี้ นอนอย่างนี้เหรอเธอก็เมื่อยดิ
กองหินตาชัยนะครับ อาทิตย์ที่แล้วเขาบอกว่ามีฉลามวาฬอยู่สองตัวนะครับ ไม่รู้ว่าไปหรือยังนะครับ ก็ถ้าเกิดว่ายังอยู่เราก็จะเจอฉลามวาฬอีกนะครับ ดวงมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็หวังว่าจะเจอนะครับ
นี่
นี่ครับ
นี่เกาะตาชัยฉลามวาฬอยู่ตรงนี้
เป็นกองหินนะครับ ตาชัยเป็นกองหิน เป็นเหมือนการมาดำน้ำที่บอกเลยนะว่า ตื่นดำน้ำกินข้าวนอน ตื่นดำน้ำกินข้าวอยู่แค่นี้ทั้งวันเมื่อเช้าเป็นไงจริงๆคือตื่นมายังงงๆอยู่เลยแล้วก็ลงไปดำน้ำนะครับ
ดำน้ำกินข้าวนอน
ตอนนี้เราย้ายมาอยู่ที่กองหินริชลิวนะครับก็เป็นไฮไลท์ของอันดามันเหนือ
ริชริว
คือริชลิวเนี่ยเป็นจุดที่มี soft coral ปะการังสวยงามนะค่รับ
ใช
สมบูรณ์นะครับ เราจะปักหลักกันที่นี่สาม dive เลย
ใช่ผ่านไปแล้วหนึ่งเหลืออีกสอง
เมื่อ เป็นไง dive แรกเมื่อกี้นี้
ได้แรกเมื่อกี้นี้สวย
เจออะไรบ้าง
เจอ ghost pipe fish
ปลาเขี้ยวจระเข้นะ ปีศาจเขี้ยวจระเข้
เจอปลาเยอะมากหลากหลายชนิดฝูงปลาเยอะมากหลากหลายส
ฝูงปลามันเยอะ พวกปลามงปลาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ี
ปลาข้างเหลืองก็เจอเมื่อกี้เยอะเลย
แล้วก็มีพวกคอรัลสวยๆ
อืม
ได้ยินว่ามีม้าน้ำด้วยนะคะ
อยู่ลึกๆออกไปเดี๋ยว dive ต่อไปจะลงไปนะครับเพราะว่าการดำน้ำเนี่ยบางทีเราไม่สามารถลงลึกได้ทั้ง
ใช่
dive นะครับเมื่อกี้
อืม
Ghost Pipe Fish เนี่ยเราลงไปประมาณ ยี่สิบแปด เมตรแล้ว
อืม
เราก็ต้องกังวลเรื่องการติด decom นะครับก็คือจะไม่สามารถลงลึกได้นานๆ
ดีคอม
เพราะว่าลงไปลึกมากเนี่ย ไอ้พวกก๊าซไนโตรเจนในร่างกายหรืออะไรเนี่ยมันก็จะเยอะนะครับ มันก็จะเป็นผลเสียต่อร่างกาย
ใช่
ปวดหัวได้มึนได้
ใช่ ใช่
ก็เลยต้องลงมีเวลาของมันนะครับผม แล้วก็ต้องขึ้นมาที่ตื้น
ใช่
ก็เดี๋ยวไดหน้า เดี๋ยวพักน้ำเสร็จนะครับ ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงเนี่ย
ครับ
เราก็จะลงไปหามาน้ำกันที่ความลึกที่ลึกหน่อย กองหินริชลิวนะครับ คือนี่ครับที่โผล่พ้นน้ำอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่บริเวณนี้นะครับ เนี่ยครับเราจะใช้เรือดิงกี้นะครับออกไปนะครับ เพราะว่าเรือใหญ่เนี่ยไม่สามารถเข้าได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปโดนหินไปอะไรอย่างเงี้ยเกิดความเสียหายได้นะครับ เราก็เลยต้องแต่งตัวดำน้ำนะครับ แล้วก็ลงไปในดิงกี้ ดิงกี้ก็จะไปส่งใกล้ๆนั้น พอดำเสร็จขึ้นมาดิงกี้ก็จะไปรับ แล้วก็มาส่งที่ท้ายเรือใหญ่อีกทีหนึ่งนะครับ โอ้ย
เย
ปิด้ทริปนะครับ การดำน้ำที่อันดามันเหนือ
Yes
อย่างสมบูรณ์นะครับ
Yes
ก็จะไปพวกหมู่เกาะสุรินทร์
สุรินทร์
ไปพวกซิมิลัน แล้วก็จะมีพวกริเชลิวหรืออะไรก็แต่ก็อยู่ในบริเวณนั้นเกาะบอน
ใช่ เกาะบอน
ที่เราเจอฉลามวาฬ
ใช่
ที่เจอแมนต้าซึ่งเป็นแมนต้าที่ผมมีรูป
อืม แต่ไม่เห็น
แต่ว่าผมไม่เห็น แล้วก็เจอโรนันที่เป็นฉลามกีตาร์หรือว่าปากีตาร์เนี่ยแล้วก็เจอ
<laughs> บูชาร์ก
bull shark ที่เป็นฉลามที่อยู่ลึกๆเราก็ได้เห็นกัน
อืม
สี่ ตัวใน dive เดียวเลย
อืม
ซึ่งถือว่า dive นั้นพิเศษมาก และเป็นครั้งแรกของหนู
ใช่
ที่ได้เจอกับฉลามวาฬรู้สึกไง
น้องจุดน้องจุดดีใจมากก็คือจริงๆอ่ะฉลามวาฬก็ต้องบอกว่าเป็นสัตว์ในฝันของนักดำน้ำที่โอ้โหคนดำน้ำหลายๆคนก็แบบอยากที่จะพบเจอน้องจุดนี้นะคะก็ดำกันมาหลายปีบางคนก็
อืม อืม <laughs>
บางคนก็โชคดีดำแป๊บเดียวก็เจอเลยอย่างพวกเราก็คือดำมาหลากหลายปีกว่าที่จะเจอนะพี่นิวกี่กี่ร้อยได้
ใช่ สี่ร้อย กว่า dive
กี่ร้อย
สี่ร้อย dive อ่ะได้เจอตัวแรก
อ่า
แล้วเนี่ยก็ไม่ใช่แบบต่างจากน้องมากนะ
ค่ะ
อันนี้ก็ตัวสองนะ
<laughs>
<laughs> พูดเหมือนแบบเคยเจอเยอะไม่ใช่
พูดเหมือนเจอมาเยอะ
นี่ก็ตัวสองเหมือนกันอะไรเงี้ยครับ
อ่า
ใครที่อยากจะดำน้ำนะครับ ก็แนะนำว่ามันเป็นสิ่งที่น่าสนใจจริงๆนะเป็นโลกใต้น้ำที่สวยงาม
ใช่
นอกจากพวกสัตว์ใหญ่ๆ ก็มีสัตว์เล็กๆที่เราเจอเหมือนกัน
อืมรอบนี้
อย่างพวกนูดี้เนาะ
รอบนี้โอ้โหเจอสัตว์เล็กเยอะมากเลยนะก็พวกแบบนูดี้หรือที่ภาษาไทยเขาก็จะเรียกทากซึ่งเขาซึ่งเขามีแบบว่ารูปแบบเยอะแยะมากมาย
อืม ทาก ทากทะเล ถูกต้อง
มีเป็นรูปแกะเป็นรูปกระต่ายมีเป็นรูปแบบปิกาจูนะคะ
ใช่ มีหลายสี
โปเกมอนอะไรอย่างเงี้ย
มีอะไรด้วย คืออยากเล่าให้ฟังว่า ต้นกำเนิดหรือว่าต้นแบบของโปเกมอนเนี่ย
อืม
ก็มาจากทากทะเลนี่แหละ
อืม
มาจากโนดี้นี่แหละ คือคนที่เขียนโปเกมอนนะครับ คนญี่ปุ่นมาดำน้ำแล้วเขาก็เจอพวกทากทะเลต่างๆเนี่ยรู้สึกว่าปิ๊งเป็นไอเดีย
ใช่
แล้วก็นำไปวาดเป็นการ์ตูนและเป็นโปเกมอนและครั้งนี้ที่ชอบมากพิเศษมากคือทากทะเลที่เป็นแบล็คพิงค์
วาดเป็นการ์ตูน นี่ เจอสายบลิงเขาให้ใต้น้ำ มา
<laughs> ทากสีดำแล้วก็ตัดขอบสีชมพูสวยมากเราตั้งเลยว่าทากลิซ่า
ชมพู อืม <laughs>
แล้วก็เจออีกมากมายกุ้งปู
กุ้งปูหอย
ปลาต่างๆเยอะแยะมาก อย่างที่บอกโลกใต้น้ำเป็นอีกโลกหนึ่ง ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็แนะนำครับ แต่ว่าก็อย่าลืมช่วยกันดูแลรักษาท้องทะเลแล้วก็โลกใต้น้ำของเราด้วยนะ เพื่อสัตว์ทะเลจะได้อยู่ไปเรื่อยๆ
ค่ะ
แล้วก็เราจะได้เห็นไปเรื่อยๆ ตอนนี้คนเริ่มฮิตมาดำน้ำกันเยอะขึ้นก็ดีใจที่หลายๆคนมาดำน้ำกัน
อืม
แต่ก็อย่างที่บอกช่วยกันรักษาด้วยแล้วกันนะครับ
ใช่ ตอนนี้ก็จบจากการดำน้ำเราก็ขึ้นเรือมาอยู่บนฝั่งนะคะก็ต้องพักน้ำก่อนขึ้นเครื่องบิน
ถูกต้อง อืม
ไม่ใช่ว่า
พักน้ำคืออะไร
ไม่ใช่ว่าแบบดำน้ำเสร็จปุ๊บแล้วจะสามารถแบบขึ้นเครื่องบินกลับไปได้เลย
อืม เพราะว่า
อืมคือจริง
เพราะว่าความดันเนี่ยของใต้น้ำเนี่ยที่เราลงไปเนี่ย มันก็เป็นความดันที่แบบหนึ่ง พอขึ้นไปบนเครื่องบินเนี่ยบนฟ้า
ขึ้นเครื่องบิน ก็มีความดัน
มันก็มีความดันเหมือนกันถ้าเกิดว่าเราขึ้นจากน้ำเนี่ยแล้วไปขึ้นเครื่องบินเลยเนี่ย
อืม
จะทำให้ร่างกายเนี่ยปรับตัวไม่ได้
อืม
แล้วเกิดอันตรายได้ซึ่งไม่ควรในกฎบอกเลยนะว่า
ใช่
at least สิบแปด ชั่วโมง
อืม
แต่ถ้าเกิดว่านับกันง่ายๆก็คือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแหละ
ให้ดีคือประมาณยี่สิบสี่
หนึ่งวัน
ชั่วโมงให้ร่างกายของเราได้แบบปรับตัวอะไรเงี้ยกับความดันต่างๆนะคะ แล้วก็ค่อยขึ้นเครื่องบิน
ถือว่าเป็นทริปที่ happy มาก
แฮปปี้
ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ให้กับช่อง New Chaiyapol กดไลค์เพจตะลุยแหลกแหวกโลกด้วยนะครับ เพื่อติดตามคลิปใหม่ทั้งสองช่องทางเลย
ครับผม
แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้เราสองคนขอไปพักผ่อนก่อนนะครับ บ๊ายบาย รู้แล้วใช่ไหมครับว่าไม่ใช่เพราะกู เจอแล้วนะครับ ดีใจด้วยนะคะน้อง นี่ไม่ใช่เพราะพี่นะ พี่ดวงดีอยู่แล้ว